แสดงว่ามันกบฏรัฐธรรมนูญด้วยซ้ำไป ให้บ้านรัฐบาลเพื่อแสดงความคิดเห็นให้รัฐบาลได้รับรู้ว่า แต่กฎหมายไม่บังคับให้เราเลือกตั้งเป็นผู้แทนนะพี่น้อง กบฏหมายเลขหนึ่ง ดัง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 ผู้นำกบฏ เดี๋ยวเดี๋ยวให้คนเสกกล่าวอะไรสักนิดกบฏ ขอบคุณพี่น้องชาวมอนะครับมาให้กับให้กำลังใจกับนัน นะครับพี่น้องกรุณาคอยข้างนอกเดี๋ยวผมจะออกมานะครับได้ห้าเกณฑ์นำ
ขออนุญาตทุกคนครับ ขออนุญาตขออนุญาตขอบคุณครับขอบคุณครับ
รับแจ้งข้อ เดี๋ยวให้พี่แก้วอ่านข้อกล่าวหาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะผมกับ โอเคไหมพี่แก้วโอเคนะหาให้ฟังนะขออนุญาตนั่ง ตามข้อกล่าวหาดังกล่าวข้างต้น ท่านทั้งห้า ผมได้แจ้งต่อเนี่ยมีผู้
จริงๆกกตเป็นผู้เดือดร้อนโดยตรงทำไมไม่ให้กกตเป็นคนฟ้องลง
ในวันนี้นะครับ
เขาก็เลยมาในฐานะผู้เสียหายพวกนี้แบบทนายเขารู้อยู่แล้ว
ในวันนี้
ถึงไม่ค้าน
เดี๋ยวทีละคนทีละคนมันเซ็นอันนี้ด้วยมันจะเซ็น
เปิดเลยนะ เริ่ม โอเคโอ้หยุดหลักเราอย่างแรงเลยแจ้งก่อนเพื่อน
มาสักนิดไปดิ ทนายอ่านได้เรียบร้อยแล้วครับ อ๋อ ตีคนที่สองคนที่สองคนที่สอง
เชื่อใจทนายละ เดี๋ยวเขาขันสำเนาให้ใช่ไหม
ครับ
ไม่ได้เอา
แต่ทางเข้าไปอยู่แล้ว ทางออกจะไม่รู้นะ
ลุงสุเทพ ลุงเทพ โอเคมาคุยอะไรกันวันนี้ออกมาแล้ว ไปยังคุยไม่ได้ โอเคโอเค
ตำรวจจะแจ้งข้อกล่าวหานะครับมีห้าม
ที่บัตรเนี้ยเอาไปเหลือทางได้ ทราบการเป็นข้อห้าในลักษณะว่าขัดขวางการเลือกตั้งนะครับ ข้อกล่าวห้าเจ็ดกาไม้กำลังใจพี่อำนวยคุ้มบ้านโรดยอร่มกิจรูปภาพทีมงาน
ที่เราไปได้ เราไปต่อสู้กันตามกระบวนการ สร้างนะครับ ต้องได้เลย